ปลัดพม.เร่งทำแผน One Plan นำร่องจังหวัดสุพรรณบุรีแห่งแรก พัฒนาเป็นเมืองต้นแบบการจัดสวัสดิการทุกช่วงวัยระดับภาค นายอนุกูล ปีดแก้ว ปลัดกระทรวงการพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์ กล่าวว่าตนพร้อมผู้บริหารกระทรวงประชุมร่วมกับทีมพม.หนึ่งเดียวจังหวัดสุพรรณบุรี เพื่อร่วมกันขับเคลื่อนโครงการพัฒนาเมืองต้นแบบการจัดสวัสดิการทุกช่วงวัยระดับภาค โดยบูรณาการทรัพยากรความร่วมมือและพัฒนาจังหวัดให้เป็นเมืองต้นแบบและศูนย์กลางการจัดสวัสดิการสังคมแบบเบ็ดเสร็จระดับภาค ทำให้ประชาชนกลุ่มเป้าหมายทุกช่วงวัยได้รับรู้และเข้าถึงสิทธิและสวัสดิการใน ห้า มิติอย่างครบวงจร โครงการดังกล่าวมีพื้นที่เป้าหมายนำร่องใน สี่ ภาค เจ็ด จังหวัด สำหรับจังหวัดสุพรรณบุรีเป็นหนึ่งในพื้นที่เป้าหมายนำร่อง ซึ่งได้เดินทางมาลงพื้นที่เพื่อรับฟังความคิดเห็นการจัดทำแผนการจัดสวัสดิการสังคมทุกช่วงวัย สำหรับโครงการสำคัญที่จะขับเคลื่อนการจัดสวัสดิการสังคมทุกช่วงวัยในระดับจังหวัดนั้น อาทิ โครงการเสริมสภาพคล่องทางการเงินทางสังคมและแก้หนี้นอกระบบ โครงการบริบาลและคุ้มครองสิทธิผู้สูงอายุในชุมชน โครงการส่งเสริมเด็กแรกเกิดในครัวเรือนรายได้น้อยและอีกหลายโครงการ